เอ้า ใครเนี่ย
นัตตี้ค่ะ
มาทำอะไรที่นี่
นัตตี้มาล้างห้องน้ำวัด
มาล้างห้องน้ำเพื่อ
เพื่อสาธารณประโยชน์ค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนทำดีไม่หวังผลค่ะ
แล้วมาเรื่อยๆไหม
มาเรื่อยๆค่ะ มาแบบว่าเสาร์อาทิตย์หยุดเรามาทุกอาทิตย์ค่ะ
อ๋อ มาทุกอาทิตย์ใช่ไหมเออมาทำอาทิตย์หนึ่งทำได้กี่ห้อง
มาทำทำทุกห้องเลยค่ะ
ทำทุกห้องเลย
เพราะว่าห้องน้ำเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องใช้นะคะ แบบว่า
อ่า
คือถ้าเราไม่ล้างใช่ไหมคะ มันจะเป็นสิ่งสกปรกต่อผู้ใช้นะคะ
เออ
คือเราต้องมีสาธารณสุข
อะไร
สาธารณอนามัย
เออ
อนามัยสุขสันต์ค่ะชื่อ
เออ
ชื่อโครงการห้องน้ำวัดคลองฉอ
ชื่อ อ๋อ
ใครสนใจมาติดต่อนัตตี้ได้นะคะ ชื่อโครงการว่าอนามัยสุขสันต์วัดคลองกันฉอ
อืมแสบหูเลย
สะอาดค่ะคือ
อืม
ถ้าเราการที่เราทำความดีนะคะ ทุกคนมันจะเป็นผลดีต่อเราค่ะ คือถ้าเราล้างห้องน้ำวัด แล้วเราจะได้บุญค่ะ เราจะทำให้เราอะค่ะ มีบุญนะคะ ไม่ว่าแบบเราจะทำความดียังไง เราก็ได้บุญค่ะ
แล้วล้างไปถึงไหนแล้วเนี่ย
ละจะเสร็จแล้วค่ะ เรากำลังขัด
จะเสร็จห้องแรก
ผนังห้องน้ำค่ะ
ข้างฝาขัดแล้วใช่ไหม
ขัดแล้วอันนี้ฉีดน้ำแล้วค่ะทุกคน
แล้วแล้วโถส้วมล่ะล้างยัง
โถส้วมล้างแล้วค่ะ
ล้างแล้วพื้นล้างแล้ว
สะอาดล้างแล้วค่ะ
อ่าโอเค แล้วห้องต่อไป
ห้องต่อไปก็เดี๋ยวจะไปล้างต่อค่ะ คือเนี่ยทุกคนมองไปดูนะคะ มีหลายห้องค่ะ ประมาณยี่สิบห้องได้ค่ะ เราต้องล้างวันเดียว
เจ็ดห้อง
<laughs> เราต้องล้างให้เสร็จนะคะ ภายในวันนี้ค่ะ ไม่งั้นแบบพรุ่งนี้เรามีคิวงานว่าไม่ว่างนะคะ
ถ้า สิบสี่ห้องนี่รวมใต้ศาลาข้างบนอีกสี่
อันนี้คือไม่รวม
ทุกคนคะ
ทั้งหมด
ทุกคนคะ
นะคะทุกคน
ยี่สิบเอ็ดห้อง
วันนี้เราแบ่งทำแค่เจ็ดห้องนะคะ
ใช่ค่ะ ทุกคนรู้ไหมว่าทุกวันเนี่ยเราไม่มีเวลาว่างเลยค่ะ
แล้ว
แบบมีคนติดต่องานเยอะมากค่ะ เพราะว่าเป็นคนดังใน TikTok นะคะ
อ่าสัมภาษณ์คนข้างๆบ้าง
แบบ มีคนติดตามเยอะแล้วแบบว่าเราอะเพื่ออะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> เขาเรียกว่า
ที่บอกบอกทุกคนไปว่าเราก็ไปทำกู้ภัยด้วย
เอาตัวเอง ใช่ค่ะ แบบว่าวันพรุ่งนี้นะคะ
อืม
เราก็เข้าตู้กู้ภัยค่ะ เพราะว่าเราทำกู้ภัยด้วยนะคะ ส่วน
ไปไปทำอะไรเก็บ
วันเสาร์
เก็บกระดูก
มา ไม่ใช่ไปช่วยคนเจ็บค่ะ แบบว่าเกิดอุบัติเหตุทางถนน
เก็บ เก็บซากศพหมาที่อยู่ข้างทางอะนะ
ไม่ ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าไม่มี ไม่มีเก็บซากศพค่ะ
หมาถูกรถ หมาถูกรถชนตาย
ไม่ค่ะ ไม่เราไม่เก็บนะคะไม่มีคนแจ้งค่ะ
เอาไม่เก็บมันก็สกปรกเลย
เรานั่งอยู่จุดเราแบบลองแจ้งวอสี่สิบดืดๆอะค่ะ